ว่ากันด้วยการ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับการเปิดบล็อกแกนกลางทั้งหมดอะนะ แกนกลาง ครับพวกนี้เราใช้แกนกลางก็เป็นเหรียญทั่วไปก็จะใช้แกนกลางมัน 2.5 2 มิลหรือ 2.5 ก็ได้ถ้าเอาแบบง่ายๆก็เป็น 2.5 มิลนะ แต่วันนี้เราจะคุยเรื่องบล็อกกันก่อน นะครับ การเปิดบล็อก เราต้องมีอะไรบ้างนะ ก็แนะนำมาใช้ดินสอกด2แท่งนะครับ ดินสอแท่งแรกเนี่ยเป็นดินสอ ขอบในส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมทำเป็นดินสอเปิดบล็อก เห็นสังเกตที่ปลายดินสอนะครับเห็นไหม ไอตัวปอกเนี่ยผมเอามาสวมเข้าที่หลัง ปอกตัวเนี้ยทองเหลืองเนี่ยแกะมาจากไฟแช็กครับไฟแช็กอันละ5 บาทเราเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนอยู่ข้างใน นะแกะมาสวมใส่เข้าไปมันจะพอดีเลยเวลาเปิดบล็อกมันจะได้ระยะ 1 มิลพอดีเลย นะครับ ก็วิธีเริ่มต้นเปิดบล็อกอ่ะ ก็ปกติทั่วไป นะก็คือเราต้องมีเหรียญต้นแบบก่อน เราเปิดบล็อกเนี่ย ผมจะชอบ เปิดบล็อกตัวผู้ก่อน นะแต่กรณีนี้ผมจะทำเป็นบล็อกตัวเมียไปก่อนเลยแล้วกันใช้ได้เหมือนกัน นะครับจับพระด้วยความระวังนะ พระลูกค้านะครับ อย่าใช้มือสัมผัสโดยตรงนะครับกดไว้ นะครับ ดินสอเขียนขอบนะขอบใน นะครับ เอียงดินสอนิดนึงนะเพื่อให้ชิดขอบนะเราจะได้รู้ระยะ ไม่ได้เปิดบล็อกนานแล้วล่ะ
ตั้งแต่ซื้อเครื่องมา
ไม่ได้ทำมือ2 ปีมั้ง พอเราได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ย เรามาหาเส้น center ตรงกลางนะ ขีดเส้นตรงกลางเลยกะเอาก็ได้ ขีดปื๊บมา ตัวนี้สำคัญครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเพจ เพจสร้างวงสร้างห่วงอะไรพวกนี้
ใน ร้านเครื่องเขียนทั่วไปมี
ใช่ครับร้านเครื่องเขียนครับ บางอันซื้อมาก็ไม่ได้ใช้อันนี้ไม่แทบไม่ได้ใช้เลยใช้ตัวนี้เป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็มันใช้ได้ทั้งหมดแหละ มันจะมีส่วนโค้งนะครับสังเกตส่วนโค้งส่วนเว้านะแล้วก็มาขีด เลือกมุมเลือกองศากัน ก็ได้ประมาณไหนอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ขีดเข้าไป เห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะของโค้งเนี้ย ดูปลายไม่ค่อยสวยฮะใช้ได้
เปิดบล็อกไม่เป็นอีก เปิดบล็อกไม่เป็นอีก
เปิดบอกไม่เป็นนานมากแล้ว ตายแล้วเปิดบอกไม่เป็น นะครับซ้ายขวา จริงถ้าเราอยากให้สองฝั่งมันเท่ากันอ่ะ เราเปิดไปข้างเดียวก็ได้ เปิดข้างเดียวนะแล้วก็พลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง ขอเจาะก่อน ก็จะสอบไปเรื่อย
รู้สึกเหมือนหัดเลี่ยมเลยนะเราเนี่ย
โอ้โหไม่ได้จับเป็นปีแล้วมั้ง เลื่อยแข็งหมดแล้ว ที่ผมทำก็จะทำไปแค่ครึ่งเดียวก่อน นะครับเลื่อยให้ตรงเส้นอย่างเดียวพอ โอ้รู้สึกเริ่มไม่ค่อยตรง อายเขาเนี่ย
อายเขาไหม
ได้มาครึ่งหนึ่งหยุดก่อนนะ หยุดก่อน หยุดเพื่ออะไร หยุดเพื่ออะไรเพราะว่าอีกฝั่งเราไม่รู้เราจะทำได้ตรงไม่ตรงไง ใช้วิธีนี้แกะกระดาษมาเลยนะครับ แกะกระดาษออกมา ครับ เห็นไหมแกะกระดาษมาเราพับครึ่ง พับครึ่งเลย อันนี้มันจะอยู่ระดับครึ่งเลยเห็นไหมครับ พอครึ่งแล้วเนี่ยสองฝั่งก็จะเท่ากันแล้วเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเราใช้ตรงไหนขีดเป็นสองกระดาษ ขีดตามเส้นขอบนี้เลย เห็นไหม เราก็จะได้ guideline แล้วได้เส้น guideline แล้ว หรือว่าทำคลิปใหม่
คุณดึงลิ้นชักออกมาไว้
ตรงใกล้ๆจะขาดนี่สำคัญเลยนะต้องไปช้าๆนะครับ ถ้าไปเร็วปุ๊บมันจะวิ่งปื๊ดแล้วมันจะมากัดนิ้วเรา เนี่ย ตัวเมีย คราวนี้เราก็จะตะไบแต่งเล็กน้อย นะครับตะไบบางจุดเราเลื่อยไม่ตรงนะครับแล้วก็ตะไบแต่งเล็กน้อยนะ ตะไบให้ได้ฉากนะ พอตะไบได้ที่แล้วก็กระดาษทรายลูบๆหน่อย โอเค เราได้บล็อกตัวเมียแหละอย่างแรกอ่ะนี่บล็อกตัวเมียนะ คราวนี้เราจะทำบล็อกตัวผู้ ยังไงให้ได้1 มิลนะครับอันนี้ผมใช้แผ่น2 มิลนะทำแกนตัวผู้นะ เรามาดูที่ดินสอเขียนบล็อกกันต่อเมื่อกี้เราใช้แท่งนี้ขีดไปนะครับคราวนี้เราจะมาใช้แท่งนี้นะครับ เพราะว่าจะมีขอบ นะตั้งฉากเลย นะครับดินสอตั้งฉากไว้แล้วขีดไป นะครับ มีเห็นไหมครับจะมีช่องว่างระหว่างบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับระยะ1 มิลเหมือนกัน คราวนี้เราเลื่อยให้ตรงเส้นอย่างเดียว ไม่มีอะไรมากเลื่อยให้ตรงเส้นอย่างเดียว เลื่อยให้ตรงเส้นอย่างเดียว ช่วงระยะเริ่มต้นนะครับแนะนำให้เลื่อยช้าๆนะถ้าเราไม่ค่อยได้เลื่อยนานแล้วเอาเลื่อยช้าๆก่อน นะ ค่อยๆไปเรื่อยๆช้าๆ โอเค พอได้มาแล้วอาจจะไม่กลมเป๊ะๆหรอก เราก็ต้องแต่งเล็กน้อยแต่อย่าเยอะนะนิดเดียว ทำบล็อกไม่สวยเลย กระดาษทรายนะครับ ถ้าอยากจะกดบล็อกกดฝาออกมาแบบไม่ให้มีเส้นเสี้ยนนะแนะนำให้เอาไปปัดเงาหน่อยตัวเนี้ยปัดขอบหน่อยเวลากดออกมา ขอบจะใส ตอนนี้เราจะมาดูว่าบล็อกเราเป็นยังไงพอเราวางลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับจะมีระยะช่องไฟที่เป็น1 มิล นะครับ มันจะมีระยะช่องไฟของเขาอยู่ นะ เราก็จะไปลอง
คลิปนี้ยาวนะเนี่ย
ไปลองกดเลย ขออนุญาต มันต้องลองไม่ลองเราจะไม่รู้ว่าบล็อกที่เราทำมามันใช้ได้ไหมไง นะครับ
วิดีโอคุณจะสอนไว้หรือเปล่า
ก็ทำเป็นลิงก์ไปก็ได้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณกินน้ำไหม
ไม่เป็นไร โอเค แปะไปก่อนรีบยังไม่ตัดขอบเลยเนี่ย
ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเห็นไปดูแล้วแบบเหมือนหัดเลี่ยมอะนะก็อยากเป็นกำลังใจให้ป่ะ
วางลงไปโป๊ะเชะ มาทดสอบบล็อกเราว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ปึ๊บกดลงไปโป๊ะ
ดู ว่าตั้งฉากป่ะ
คลิปนี้เอาไม่สมบูรณ์เราต้องทำใหม่
จะทำใหม่ อันนี้เราส่งไปให้แค่หลวงพี่ท่านนะคะ
อันนี้ทำให้หลวงพี่โดยเฉพาะ เห็นไหมครับเดี๋ยวนะ ครับเห็นไหม
อันนี้บล็อกจากเลื่อยเหมือนกันนะคะ
บล็อกเลื่อยมือนะครับพอมาวางกับตัวเหรียญชิ้นงานนะครับ พอมาวางกับเหรียญนะ นะครับฝานะ มันก็จะพอดีกับขอบพระเลย นะครับ นะแล้วมันจะเดินน้ำยาง่าย
โอ้เรียบร้อยนะ
ครับผม